กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเข็งคำบ้านเฮามาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็พาอานนท์น้อยลงมาดินบุญเนาะแม่พี่น้องโอ้อานนท์น้อยอยากได้หยังลูกโอ้สบายดี
เอาจักอัน เอามันบ่ เอาสบายดีพี่น้องอ่า
สบายดีอานนท์น้อยกับพ่อ
พานุ่นลงมาบุญก่อนเนาะ
โดย
อากาศหนาวจ้ำพี่น้องเอ้ยเอาจ่ายจ่ายเงินมันก่อนเด้อ
แกะเบิ่ง <laughs> จ่ายเงินเพิ่นก่อนลูกล่ะเพิ่นบ่ให้แกะเด้อถ้าเราบ่จ่าย
โอ
อ้ยากได้บ่สั่งเด้พู้
นี่
มันแม่นแนวกินอยู่บ่ล่ะลูก
เพิ่น เป็นขนมเนาะ
อาเป็นอ๋อเป็นขนมช็อกโกแลต
อันละพันเพิ่นว่าเนาะ
โดยอ้าวๆเนาะ
อ่าจ่ายเงินเพิ่นได้บัดนี้เนาะ
เด็กน้อยนี่ รู้จักฮอดอันของกินเนาะ <laughs> อ่าเนาะ
เอาใส่ถุงไว้ไว้ใส่ใส่ถุงเนาะเนาะใส่ถุงเสือเลย
ใส่ถุงเจือเลย
เออใส่เสือ ใส่เสือนุ่นมีอยู่บ่
เออได้รถไปแล้วคันหนึ่งเนาะแม่พี่น้องเอ้ย <laughs>
ไป เออกันหนึ่ง
เอาเจ้าเอาจักอันเกาะ
สามอัน
เอาสามอันเนาะพาอานนท์น้อยลงมาเลาะเพิ่นอยากลงมาเนาะแม่พี่น้องเอ้ย
แห้งไหนเนาะ
หนาวบ่ลุง
เอ้ยหนาว
<laughs> สบายดีเนาะโดย
อยู่โดนบ่ได้แล้วเว้ยใช่ว่าถ้ามันอยู่เพิ่นไปทางใดแหละ
หนาวหนาวแห้งลายเลย
ลงมาอันกับลุงจิตแล้วก็บ่าวต้าเนาะจักแม่นเพิ่นพากันไปทางไหลแล้วแม่พี่น้องเอ้ยอ่าเนาะโอ้น่ะมีหมอลำพร้อมเนาะบ่แซน
คือบ่เห็นเนาะ
ในหุ่นนะในหุ่นเจ้า
อยู่ในเพิ่นบ่เนาะ
เพิ่นอยู่ในไปจังเนาะไปอ่าไป คนยังบ่ทันได้ลงมาหลายปานใดเนาะยังหัวแลงอยู่พ่อพี่น้องกับอากาศก็หนาวแน่เนาะโดยมาเด้อมากระตอกแล้วเต็มเลยพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจั่งใดเนาะบ่แสนเห็นบ่เนาะ
บ่เห็นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ้าวเนาะพากันไปลี้อยู่ไสเด้บาดนี้
ว่าต้าว่าจิตจะไปทางใดเด้บาดนี้เนาะ
พ่นพ่นอาตาเพิ่นเห็นอยู่หลังเวที
เออ
โอ้เพิ่นไปแอบเบิ่งผู้สาวบ่จักซะเนาะ
อยู่หลังเวทีเพิ่นว่าได้
อยู่หลังเวทีพู้นบ่จักเพิ่นว่า <laughs> ไปแอบเบิ่งขาผู้สาวเพิ่นเปลี่ยนเสื้อจักเฮ้ออานนท์
<laughs>
บ่าวต้ากับลุงจิตเจ้าคือขี้ดื้อแท้อยู่หลังเวทีพู้
อ่าตะปีนี้มีหมอลำเรื่องมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> แม่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่น
ขนาดเลยเนาะ
มาลำอ่าปีนี้เพิ่นจ้างมาเนาะให้บ้านเราเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ยมีหมอลำเรื่องมาจักแม่นเพิ่นสิเล่นจักโมงเดะนี่เนาะ
เออจะเริ่มเลยเนาะ
เริ่มเลยกำลังตั้งอยู่ฮะ
อา
เออ
ตั้ง
เพราะว่า
กำลังรอคนมาก่อนพี่น้อง
อ่าแขกคนก็ยังบ่ทันได้ลงมาตุ้มมาโฮมกันหลายปานใดเนาะเพราะว่าอากาศมันหนาว
หนาวเนี่ยพ่น
แม่นอากาศมันหนาวเนาะ
แม่น
อันนี้ก็สิบ่ได้อยู่ลนหรอกพี่น้องจักหน่อยก็เมื่อแหละเนาะ
แม่นเพราะว่าอากาศหนาวเนาะ
ลมแห้งหลาย
กลางเว้นก็พออยู่อยู่เนาะแต่ว่ากลางคืนนี่อันตราย
แม่น พู้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางอันอิหยังเพิ่นฮ้องอิหยังว่าแสนฮ้านบ่
ฮะ
ฮ้านบ่หรือว่า
เวที
เวทีบ่
แม่นครับ
บ่ได้ไปเบิ่งจน <laughs> จนลืมชื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป๊าดเนาะอันตั้งแต่น้อยจนใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ค่อยได้
ลืมลืม
เมื่อสิสิเลิกหน่อยบ่ได้คนที่สิเลิก
เห็น อยู่บ้านเรามาตั้งไว้นี่จักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปีนี้เป็นปีแรกเนาะหรือว่าเป็นนำสาวขิงคำมานั่นบ่เนาะยังแบบว่าบ้านเรานั่นตั้งแต่สาวคำใหญ่มาก็ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาตั้งแบบนี้เนาะเพิ่นอ่าปีนี้เป็นปีแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่เก่าก็ตั้งอยู่เป็นวงเวียวงหยังไปแต่ว่าอันนี้เป็นหมอลำอ่าเรื่องแบบเพิ่นบ่ได้มีเหล้ามีเบียร์ขายนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าเป็นปีแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
รู้ว่าจะเอา กำลังเริ่มเนาะ อุอ่าแล้วอันร้านชื่ออิหยังเกาะวงหยังเกาะ
วงหยังล่ะบ่แสน
คณะหมอลำขวัญขวัญฟ้า
โอ้คณะหมอลำขวัญฟ้าบ่บ่แสน
อุ อุลมอิหยังเกาะ อุลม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 อ่า
บ่แสนคืออ่านยากภาษาลาวเลยบ่แสน
อุลม อุลมศิษย์เนาะ
ไอ้
<laughs> อ่า
อุลมอุลมศิลป์บ่
อุดมศิลป์บ่
ขวนฟ้า
อุลมศิลป์
ขวัญฟ้าบ่
อุลมศิลป์
อุดมซื่น
อุดมชื่นบ่
อุลมศิลป์
อุดมศิลป์
อุดมศิลป์ขวัญฟ้า
เสพสดเลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อเสพสดเลยเนาะ
ควร ควรฟ้าอุดมศิลป์
เพิ่นกำลังเริ่มเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คณะหมอลำขวัญฟ้าอุลมศิลป์
ควร
โอ้ <laughs> มันมันน้องบ่เคยได้ยินเสียงตู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ได้ยินบ่ลูกว้าเสพสดเลยเด้อนี่เฮ้ยเฮ้ย <laughs> พาอานนท์น้อยมาเบิ่งหมอลำมื้อนี้หัวใจเต้นตอดตุ๊บตับเลยเนาะบ่แสน <laughs>
เอามาเสพสดเลยเนาะ
เออเสพสดเลย
บ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ย
ม่วนบ่ลูกม่วนบ่อานนท์ก็เบิ่งจนตาค้างเว้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้บ่แสนเห็นแล้วบ่บ่จิตบ่ตาเพิ่นน่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ยอยู่เวทีพู้นเนาะ
เพิ่นพากันขึ้นไปสังเล่เนาะ <laughs> เออจัง
โอ้เพิ่นขึ้นไปหยังเด้นี่เนาะ เพิ่นสิเป็นนักร้องบ่นี่พี่น้อง
เพิ่นสิไปเป็นนักร้องบ่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยพู้ว้าเนาะผู้ว่าจิตกับว่าตาเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยขึ้นไปเทิงพู้นเนาะ <laughs> ว้าถ้าเพิ่นสิขึ้นไปเป็นนักร้องบ่ <laughs> ยังพอว่าหาอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยพู้เพิ่นสิไปเป็นนักร้อง <laughs> เพิ่นพากันขึ้นไปถ่ายคลิปเนาะว่าแสน
แม่น
<laughs> ผู้อยู่เทิงผู้แม่พี่น้องเอ้ย <laughs> นึกว่าเพิ่นพากันไปเบิ่งหาแลนเซอร์บ่วะได้บ่แสนบ่แม่นบ่ต้ากับว่าจิตมาจอบเบิ่งอันแดนเซอร์บ่ว่าแสน
บ่ต้องอิหยังนะ
โอ้ยเห็นยังไง โอ้ย โดยสบายดี
อ่ามามาถ่ายโปรโมทให้เพิ่นเพิ่นว่า
โอ้
อาจารย์อาจารย์
โอ
เพราะว่าเป็นอ่าเพิ่นเคยสอนเฮาตั้งแต่สมัยเขายังเรียน
้ โอ้ เป็นอาจารย์เคยสอนหนังสือ
แม่นบัดนี้น่ะ
โดยโดย
ถ้า ถ้าเพิ่นขึ้นไปเปิดนั่นเวทีก่อน เพราะว่าเพิ่นยังสิขึ้นไปเปิดเวทีอยู่เด้
โอ้
อ่า เพราะว่าทางอาจารย์เพิ่นก็อยากให้ทางคณะอ่าทีมงานเนาะแบบว่าโปรโมทให้แน่เนาะ
อ๋อโปรโมทเวทีให้โดยโดย
ว่า แม่นแม่น
นึกว่าหมอต้ากับมันหมอจิตนี่มาแอบเบิ่งขาผู้สาววะแลนเซอร์วะวะ <laughs> เห็นอยู่ว่าล่ะเห็นอยู่ว่า
เห็นอยู่
ขาวว่าคือดำ เออ
จังว่าเนาะ
เออ <laughs> ว่าหยอกเลยว่าหยอกเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ย
ก็ มาแบบครอบครัวเลย
มาแบบครอบครัวบ่
แบบคือพี่น้องเดียวกันแบบครอบครัวแบบคนกันเดียวกันเล้ยไหน
โอ แบบคนกันเองไอ้เอ้ยน้องกัน
อ่า อ่าสาวมณีลาเนี่ย
อ๋อ
เอาสาวมณีลาบ่น่ะ เอ้ยมณีลาคนของวันจันทร์นะเด้
โอ้ บอต้าอันนี้เขารออย่างเนาะนี่เนาะ รอให้เพิ่นเปิดนานๆบ่เปิดฉากบ่
แม่นเพราะว่า ทุกทุกทุกเวทีนี่แรกๆคนก็จะขึ้นเปิดฉากด้วยแบบลำซิ่งแม่นบ่อ่าลำซิ่งนี่นะ
โอ้โดยโดย
โดย อ๋อชื่อชื่อมณีลานี่คือคนไทย บ่ได้คนลาวเด้
ตอนนี้เพิ่นกำลังอันทดสอบอันนั้นเนาะเสียงกลองเนาะตอนนี้เนาะทดสอบเสียงกลอง
ว่าคิดว่าน่าจะอยู่แถววงเพชร
เนาะ
กันนเนาะ
อ่ะรอเบิ่งรอเบิ่งแต่เนาะว่าเพิ่นสิอัน
เอาเรื่อง
เปิดโตแต่ม่วนบ่เนาะ <laughs> บ่แม่นเป็นแต่เบิ่งเลยเนาะเป็นแต่ม่วนบ่
เนาะว่าซั่นเนาะ
โดยโดย
กำลังพี่น้องกำลัง
อ่ากำลังเนาะกำลังเปิดโต
เนาะพวกลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น
เอามันแม่นเด้อเอาแม่นแม่นเด้อ
โดยพี่น้องเนาะ มาแข่งกันกับภาษาเนาะ
แข่งกันบ่
แม่นคนอยู่ในสิบพันนี่ผู้ใดสิทุกเนาะ
บ่สิบพันบ่นี่น่ะ
สิบพันสิบพัน
อ๋อสิบพันแล้วจักงานน่ะ
อ่า สิบสองสิบสองอัน
สิบสองงาน
อ่า
อ๋อเอาเอาเอาให้ได้น้ำให้ลานได้เด้อ
ตามนั้นบ่
ตามนั้น
น้อยลงไง ที่สองบอกที่เนาะได้เพิ่นพอสี่พอสอยนี่ เออ
บอต้าให้มันได้ส่งเขาขี้โม่แล้วบอต้า
เฮ้ยบ่นั่น
บอเซนก็ยิงมา เป็นได้ไหนบอเซนคืออยู่บ่เจ้า
โอ้บ่คือกับเราบ่คือบ่คือก็ต้องให้คือได้พี่น้องเนาะ
ถ้ายัดก็ยังบ่คือแหละ
แข่งแข่งกับบ่ตา
แข่งกับบอต้าวะเอาเอา ได้บ่เนาะ สิบพันสิบ่ได้ว่าจักลูก
เอาไปเชื่อดีกว่าเนาะ
<laughs>
เนาะคุณเพื่อนไม้มือก็ได้ตั้งทีมงานคนเกิดความมอนไปเลยเนาะ
ยืดไปให้สุดโต
ห่วยพี่น้องเขาปืนกา
บ่เสียไล่บ่บ่เสียฮึบว้าย
บ่ล่มเนาะ
โอ้ย
ได้สูตรยิงแบบใหม่
ยิงแบบนั้นบ่เฮ็ดไปทุกที่บ่ต เอ้ยโอ้ยไล่แต่ติง เฮ้ยบ่เซน โอ้ยไล่แต่ติง ปวดติงซื่อๆเนาะ
มันถืออยู่แต่ว่ามันต้มบ่ล่มเนาะพี่น้อง
โอ้ยเฮงบ่ถึงมาจักว่าเซน
บ่ได้จักบาท
โอ้ย
บ่เตียงบ่เตียงเนาะ
โอ้เอ้าสบายดีมาเตียง
มาได้ดิพี่น้องเนาะ
แล้วเจ้าคือคดๆเจ้าน่ะ
มาแต่เพื่อนน้องนี่นะ
อ๋อ
ถ้ามายิงปืนลิ้นบ่เตียงเลย
บ่
โอ้ย
ค่ำคืนนี่ก็ยังยิงปืนขายเนาะ
ยิงปืนยางเนาะ
ฮะ ฮะ ว่าแล้วเว้ยบ่ไหวแล้ว
บ่ลงมาเบิ่งน้ำเรื่องบ่มื้อนี้
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหว
ไหวบ่
จะว่าแต่เบิ่งเรื่องนั้นบ่เบิ่งยังตาสิรับ
สามสิบพันยังบ่ได้อย่างอยู่
ฮะ บ่ว่าบ่
โจสีมืออยู่หาบ่เตียง จังหวัดตกอยู่บ่จัก มื้อนี้ว่าต้าบ่สิพันยังบ่ได้หยังอยู่
ฮะ ลูกเดียวก็บ่ได้ใจ
เอาเอา เป็นไรบ่เสียไล่บ่
ถืออยู่แต่ว่าบ่ล่ม
บ่ตกจังกันเลยบ่
ได้เดียวกันแล้ว
โอ้ย
ไล่บ่ คืออยู่บ่คืออยู่บ่
กินเบียร์เจ้าเบียร์นี่
เคยตกอยู่บ่เคยตกคนนึงนะ
เคยคือกันบ่
บ่ตกเนาะ
โอ้ยได้แต่เพื่อน ติงหน่อยนึง
ขวดหนึ่งยังดีไอ้ขวดหนึ่งยังดี
ไผเด้เสียตกนี่เนาะสีนม โอ้ โอ้ ไผตกล่ะ โอ้ โอ้บ่เตียงว่าตกอ่ะโอ้บ่เตียงนี่เนาะสีมือแม่นเลยเนี่ย โอ้ย ได้ละหนึ่งขวด เอาเอา
บ่ยอมมาใส่เนาะ
บ่เซนไอ้ไล่ตกในที่จะขวดเจ้าโอ้ยปิวเพลงเพลงอยู่
เอาสู้เนาะได้
อ่ะสู้สู้ โอ้ยเนาะ ยืดจนชุดโตแล้ว อ้าว ว่าเสียไล่หน้าไม่ยังอ่ะ ได้น้ำส้ม
น่าชมว่า
อ๋อได้น้ำมะขาม อ่ะแก้หนาวเลยได้เนาะ
โอ้ยมันบ่ล่มเนาะ
เออ ได้แต่เพื่อน
มันถืออยู่แต่มันบ่ล่มเนาะ
สามสิบนี่คือสามสิบพันเด้อ
อ่ะสามสิบพันสองขวดละ ความมวนความมวน
โอ้ย
แก้หนาว
พอเตียงได้สอง
บ่บ่บ่เตียงไล่ซองแล้วบ่
แม่นยังบ่ต้าบ่ต้าบ่ได้เด้อ
ยิงซองอันนี้ บ่ต้าเจ้ายังบ่ไล่บ่ต้าโอ้ย เอาให้ไล่แล้วบ่ต้าสู่ว่าเตียงว่าเตียงว่าหลังสองขวดแล้วค่ะ เฮ้ย โอ้ โอ้ สองแล้ว ลงสองเลยเบิ้ลสอง ยิงยิงหนึ่งไล่สอง
บัตรคุ้ม
โอ้บ่เตียงได้พอดีสามสี่ขวดเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
ไปตัวนี้จ่ายเลยจ่าย
โอ้โอ้บ่เตียงมาได้สี่ขวด
สามสามพอดีสาม
แม่นดีๆแม่นดีๆสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวเลยพอดีเนาะ
บ่ได้อยู่บ่
สารพระเจ้าเนาะ
โอ้ เก่งเก่งเก่งดี
ขนาดขนาดพันยางย่างกันกอดเอิกมาได้ดิพี่น้องเลย
ย่างก่อนเอิกมาเลยเนี่ยคือคือ
โอ้ยหายหนาวด้วยนึง
หายแล้วนึงเนาะ
แก้หนาวหน่อยนึง
ไปไปไป ฮะนี่แหละ
อันยิงเพิ่มบ่ บ่ต้ายังบ่ได้จักลูกยังบ่ยอมบ่ เอาเอาเพิ่มเอาเพิ่มบ่ต้ายังบ่ได้ยังบ่ยอม บ่เตียงมาลองอีกบ่เนาะแก้หนาว
มันบ่ล่มเนาะ
แม่นแม่นขวดใหญ่มันบ่ล่ม เฮ้ยบ่ต้าพอได้แต่เพื่อน
จัดไปจัดไป
เอาเอามองไม่ดอกเบิ่ง โอ้ย
ร้อย เอาตัวไหนก็ได้ โอ้ยยังไปแล้ว
เอาให้ไล่เอาให้ได้ โอ้ยพอได้แต่เพื่อน
ขวดเทิงลงขวดลุง
มาได้ไหม
ลูกสุดท้าย
เอาสุดท้ายบ่นี่ให้ได้ได้บ่ต้า บ่ต้าจมมุน
ใส่วุ้นนะวะนี่พี่น้องเนาะ
ใส่มุนแล้วบ่ต้า
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ไปไหนเนี่ยมาต้า
ฮะ
ไปไหน
โอ้ยเอาขวดเอาอันธงใส่ขวดเนาะได้จักขวด บ่เตียงเพิ่นยิงได้เมื่อกี้นี่เนาะพี่น้องเอ้ย
สาม
บ่เตียงยิงได้จักขวดสาม
สามขวดมาใช้ขวดหนึ่งเลยเนาะ
โอ้เป็นสี่
แม่
อ๋อ เอาพอแก้หนาวเนาะ
แม่น
แก้หนาวพี่น้องเอ้ย
อ๋อตัวม่วนอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าแม่น
ม่วนบ่ ห้องเสียหายจนคอแหบบ่ล่ะนี่
เอาชื่อไม่ใช่พันนี่ สามสิบห้าพัน
สิ พอดีซื้อได้แพ็คนึง
<laughs> แก้หนาวแก้หนาว
ให้เป็นว่าซื้อกิโลก็ไล่อยู่หรอกกิโลแต่ว่าถ้าอยากอ่าอิหยังก็อยากอยาก
อันแก้หนาวเนาะม่วนซื่น
แม่นแม่น ถ้าเฮ็ดไปซิมันก็มันก็ม่วนอีกไปนึงพี่น้องเอ้ย
อ่ามีความม่วนนำให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแต่ว่าตัวเองว่าสิอ่ายิงได้บ่นะ
โดย บ่เซียนกันถือว่า ยังโอเคอยู่เนาะได้ขวดหนึ่ง
ได้ขวดหนึ่งอยู่เนาะ
บ่ตาติ
ได้บ่ได้เลย
บ่ได้จักขวดเลย
เลย บ่ต้ามานซะน้องกุ้งได้
แม่นบ
บ่ต้าสิ่ชัดเอาขนมเมื่อตอนสามีมาเบิ่งไหม
โอ้ยยังบ่ยอมเด้อยังบ่ยอมยังบ่ยอม
ไปแต่เนาะ
อ่ะเนาะ อ่ะแต่เนาะ
เอาเดี๋ยวนี่เพิ่น
สัตว์หมักบุ้งเพิ่นสิไปยังบ่เนาะอ่ะ อ่ะเด้อเนาะขอบใจหลายๆโดยโดยสบายดีเนาะโดยโดยโดยสบายดีโดย อ่าเนาะ อ่า
อันนี้ไปต้นอนุนนะ
เพิ่นเพิ่นสิบ่ตาเพิ่นสิสัตว์หมักบุ้งต้อนว่าอันอันนนบ่เนาะว้าพี่น่ะทางสบายกับอันสบานเพิ่นกำลังสัตว์อยู่เนาะเว้ยพี่น้องเอ้ย
อีสัตว์เมื่อเมื่อตอนสามี
โอ้ยว่าตอนสามีให้ได้เด้อให้ได้เด้อ
ยันเป็นรูปได้
ลองด้วยบ่เฮ็ดได้บ่
ยันแต่ละรูป
เออ
ว่าอยู่จำเรื่องสัตว์มากุ้งนี่ก็บ่เคยยอมแพ้ไปได้ล่ะ ได้
ใช่อาบาต้าเอาให้ได้เด้อให้ได้ต้อนสามีเด้อ ให้แม่ค้าเพิ่นเก็บก่อนว่าต้าตำหัวเพิ่นได้
ตำไม่ค่าบ่เฮงแล้วเนาะ
เออ
ได้ได้สิปล่อยได้ได้ ฮะ
โอ้ย ให้ได้สักอย่างเด้อเจ้าเด้อ
ได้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  บ่มอง
เออได้แล้วบ่ อ่า ถือว่าว่าต้ากินนี่ลูกนึงอ่ะโอ้ย ถือสองลูกบ่ได้แม่นบ่
เบิดสิบพันแล้วยังบ่ได้อยู่
เบิดสิพันแล้วโอ้ยเนาะว่าต้า
ยอมแล้ว
บ่สมขี้มือไว้เลยเนาะว่าต้านี่เพิ่นว่าสิบเอ็ดขวดเพิ่นว่า
เบิดเบิดเบิดเท่าไหร่แล้ว
เอาเอาให้ไล่นะเอาแก้มือให้ไล่สักอย่างติละว่าต้า <laughs>
โอ
ว้าย้ปิวพะแลง
ย ฮะ
โอ้ย
สามบาท
มันแน่ไปยักกันนี่
โอ้ยมึงได้สบายยังซัดเอาซัดเอาเนาะคุณน่ะ <laughs>
สี่บาทนี่เนาะ
เป่ากระทาบ่ว่าต้า <laughs> เป่ากระทาอีกแล้ว
บอต้าพายถงมาทางหน้าซื้อ
โอ้พุ่นน่ะมึงในเพิ่นยังสัตว์ได้พุ่นโดยสบายดีเนาะ พุ่นได้ขนมทงใหญ่บ่ได้ว่าต้ามึงแน่ หมอพุ่นน่ะพุ่นได้ขนมทงใหญ่บักหลายๆนึงเนาะ
ใช้ทงไหม
อืมสาบานเก่งนะสาบานนี่
สบาย
สบายบ่โอ้
จักบาทจักบาท
คือเก่งแท้
<laughs> ป้าสบายเก่งดีๆเนาะได้ขนมทงบักใหญ่บักใหญ่นึงนี่บ่ต้ามึงในกองตลาดเจ้าน่ะ
ของเจ้าเพิ่นบ่เนี่ยฮะ
เออบ่ต้ายอม
โคตรโหแท้
บ่ ต้า บ่ต้า กด
สิปดจำเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเอาอยู่บ่ เอา
โอ้ย บ่ต้ากันไรเอาเอา ตั้ง <laughs> เฮ้ย โอ้ คือแล้วคือแล้ว โอ้ยพลาดไปซ้ำ
เอายังไงกันแล้ว
เบิดเท่านั้น
ให้แล้ว
โอ้ยเนาะขนาดถอดมุ้งใส่ยังบ่ถึงเนาะว่าตา เอาเอาเอาเนาะ
โอ้แล้วเนาะ มันไก่ เออ
เออ <laughs> มึงในสู่สบายก็บ่ได้มึงในขนมกองเข่งอยู่พูเก่งอีดีสบาย
ดีสาวหาพันเนาะ
สาวใบพานเอาจกเงินไวๆบ่ตา
นับนับเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
อ่าเนาะพี่พี่น้องเอ้ยตอนนี้กันพากันคลายหนาวแล้วก็สิพากันไปเบิ่งอ่าเพิ่นเสพหมอลำก่อนจักหน่อยเนาะพี่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ตาเนาะอ่าเบิ่ง อ่าเบิ่งเพิ่นอ่าอันเด่นหมอลำจักหน่อยพ่อพี่น้องเอ้ยก็สิพากันขึ้นเนาะบัดนี้อากาศก็เริ่มเย็นแฮงแล้วเนาะ อ่า อ่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้เอา เอาว่าสิพาเพิ่นเบิ่งขึ้นหมอลำเนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าโน้นน้อยเฮาก็อยากนอนแหละเนาะ อ่าตอนนี้เพิ่นก็กำลังขึ้นมากำลังเอามือกองมือเบรกขึ้นมาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอ่าเฮาก็สิพากันเมื่อแล้วเนาะเพราะว่ามันน่ะ อันนู้นน้อยก็อยากนอนแต่หมอกก็ลงแฮงเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยโดย อ่าทางพี่น้องทางแดนเซอร์หยังเพิ่นกำลังเตรียมโตเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อีกจักหน่อยเพิ่นก็คือสิได้ขึ้นแน่ๆเนาะแต่ว่าทางเฮาน่ะพากันอ่าอยากนอนแล้วเนาะอันนู้นน้อยอยากนอนแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเริ่มงอแงอยากเมื่อแล้วเนาะอ่าทางเฮาก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยไปพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ทางสาวเก่งคำแล้วก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี